สุดนะครับได้ไปถึง สามสิบสอง คะแนน และเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีกับ น็อตครับ อันดับที่สองนะครับได้ไป สิบหก คะแนนนะฮะซึ่งห่างจากอันดับที่หนึ่งไปครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
ว้าว
และผู้ที่มาอันดับที่สองนะครับได้ไป สิบหก คะแนนได้แก่ และเขาก็คือ กวางครับ อันดับที่สามนะครับมีคะแนนเท่ากันสองคนนะครับได้ไปคนละสิบสามคะแนนนะฮะและเขาทั้งคู่ก็คือ ซิวี่และเนสครับ มาถึงอันดับที่ห้า ได้ไป สิบเอ็ดคะแนน ผมต้องขอแสดงความยินดีกับ จูเนียร์ครับ ตอนนี้นะครับเหลือตูมตามนะครับ แอม และ แอปเปิล อันดับที่หกนะครับได้ไปเจ็ดคะแนน และเขาก็คือ แอมครับ ตอนนี้เหลือตุมตามนะครับและก็แอปเปิลนะครับมีหนึ่งคนนะครับได้ไปห้าคะแนนและอีกหนึ่งคนได้ไปสามคะแนนนะครับคือคะแนนที่น้อยที่สุดในวันนี้จากร้อยเสียงในห้องส่งนะครับและชื่อที่ผมจะประกาศนะครับคือรายชื่อของผู้ที่ได้ไปห้าคะแนนอันดับที่เจ็ดนะครับ ซึ่งก็ได้แก่ ตูมตามครับ นั่นหมายความว่า Apple นะครับคือผู้ที่ได้คะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งน้อยที่สุดในวันนี้นะครับก็คือได้ไปสามคะแนนนะครับผม
อย่างไรก็ตามครับคะแนนนี้ยังไม่เป็นที่สิ้นสุดครับเรายังเปิดรับคะแนนโหวตจากคนไทยทั้งประเทศอยู่จนถึงวันพรุ่งนี้เวลา หกโมงเย็นทางทาง เอส เอ็ม เอส และหมายเลขดอกจันสี่เก้าสามศูนย์นะครับผลงานของพวกเขาวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเราจะย้อนกลับไปชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ หมายเลขหนึ่งตูมตามมาในเพลงเราสองสามคน
บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึกดีใจสักเท่าไหร่ มากแค่ไหนก็ไม่รู้
หมายเลขสองจูเนียร์มาในเพลง In Love
อยู่กับเธอฉัน in love มันจะ in love ตั้งแต่เธอเข้ามา
หมายเลขสามกวางมาในเพลงคนลืมช้า
แค่เกลียดตัวเองที่ลืมเธอ มันลืมเธอจดจำอะไรบ้าบอ
หมายเลขสี่ซิลวี่มาในเพลงเธอคือดวงใจของฉัน
เธอคือดวงใจของฉัน จากนี้ ฉันจะมีแค่เธอ
หมายเลขห้าแอมมาในเพลงอยู่คนเดียว
ก็เพราะเวลาฉันรักรักจริงมันมาไม่นิ่งก็ตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดายมันปวดใจจะบอกใครก็ไม่เชื่อ
หมายเลขหกนทมาในเพลงภาษาดอกไม้
บอกคำเดียวว่ารักว่ารัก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 ไม่มีดอกไม้ให้ไป
หมายเลขเจ็ดแอปเปิลมาในเพลงตุ๊กตาบลาย
ไม่
หมายเลขแปดเนสมาในเพลง one two three four five I love you
One two three four five I love you six seven eight nine I love you.
อย่าลืมนะครับรักใครชอบใครส่งคะแนนโหวตของคุณมาได้ทั้ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบและส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าสามศูนย์ ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออกเรายังเปิดรับคะแนนจนถึงวันพรุ่งนี้เวลา หกโมงเย็น ท่านผู้ชมครับขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าคะแนนสามารถพลิกผันได้ตลอดเวลาอย่านิ่งนอนใจนะครับผมพรุ่งนี้ผู้แข่งขันหนึ่งคนที่มีคะแนนน้อยที่สุดจะไม่ได้ไปต่อกับเราผมเชื่อว่าคุณผู้ชมไม่อยากให้เป็นผู้เข้าแข่งขันที่คุณเชียร์อยู่อย่างแน่นอนส่งคะแนนให้คุณไม่ได้ทั้งทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันที่ท่านชื่นชอบและส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าสามศูนย์ ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออกเราเปิดรับคะแนนในรอบนี้จนถึงวันพรุ่งนี้เวลา หกโมงเย็นครับผม
ครับผมอย่าลืมส่งกำลังใจนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารของ The Star ได้นะครับ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะสตาร์ ดอท จีเมมเบอร์ ดอท คอม นะครับ และก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ The Star เจ็ด ของเรานะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โค้กไทยแลนด์ นะครับ
ครับผมและในวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสามท่านครับพี่โจพี่ไม้และพี่เพชรครับ
ขอบคุณดีเจมดดำด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณวงฟิวเจอ
ขอบคุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่และคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ
อย่าลืมนะครับว่าเส้นทางของผู้แข่งขันที่ท่านชื่นชอบจะสั้นหรือยาวแค่ไหนคุณเท่านั้นคือผู้ตัดสิน วันพรุ่งนี้กลับมาพบกับการประกาศผลได้ว่าใครจะได้ไปต่อและใครจะเป็นหนึ่งคนที่ไม่ได้ไปต่อนะครับผม
ใช่แล้วถ่ายทอดสดๆเลยนะครับในเวลาสามทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์มาลุ้นพร้อมกันทั่วประเทศและพรุ่งนี้นะครับมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับสองหนุ่มนะครับฤทธิ์และก็เซนมาแน่นอน
อ่าติดตามก็ได้ครับสามทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้
ขอขอบคุณใหม่ Clean and Clear Deep Action ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เมืองไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ Rejoice Toyota Vios น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย แบรนด์ซุปไก่สกัด และเครื่องดื่มโค้ก
ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลงจะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้กูก้องไป ดาวจะเต็มฟ้า แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมายที่พอให้ดาวอีกดวง
และฉันจะไม่ยอมแพ้ จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
แม้ต่างความคิด ชีวิตก็ไม่เหมือนกั น แต่เหมือนกันตรงที่ความมุ่งมั่น ไม่มีวันจะเลิกรา ต้องเหนื่อยแค่ไหน จะยิ้มจะมีน้ำตา มาทุ่มเทไปแล้วคุ้มค่า จะอยู่เป็นคนสุดท้าย
และฉันจะไม่ยอมแพ้ จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นและฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว